สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวชัยภูมิ สาม วัน สอง คืน part หนึ่ง ครั้งแรกกับการมาเที่ยวชัยภูมิ หลงรักเลยค่ะ ธรรมชาติที่นี่สวยมากๆ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
พี่นั่นไงศูนย์บริการนักท่องเที่ยว พี่น้องเอาสมุดไปปั๊มตาก่อน สวัสดีค่ะ ปั๊มตาตรงนี้ได้ไหมคะ
ยังไม่แห้งดีนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สามร้อยเมตร
กี่กี่เมตรนะ
สามร้อยเมตร น้องน้องเอาซอฟเฟลมาด้วย ก็ไม่ได้ทาลืมทา เข้ามาในนี้แล้วไม่ร้อนนะ
อืม
ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว ปริมาณน้ำในแต่ละฤดู อ๋อพี่ พี่ตรงนี้มีร้านกาแฟด้วย มีห้องน้ำ เออ นี่ดอกกระเจียว
อืมนี่เหรอ
แต่อันนี้เขาปลูกเองไม่ใช่ขึ้นธรรมชาติ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปธรรมชาติ
นี่ทำตกไหมอะถึงยัง ไม่น่าถึง
น่าจะถึงแล้ว ตรงนี้แหละ น่าจะใช่
ใช่เหรอสามร้อยเมตรเหรอแค่นี้
ใช่ ไม่อนุญาตให้นั่งรับประทานอาหาร อุปกรณ์ช่วยเหลือ นี่ตรงนี้ร้านค้า ซื้อ ซื้อขนมปะหรือเดินไปเลย
ไปเลย
พี่ไปถ่ายสะพานสลิงกัน เกือบลืมถ่ายไปเลยอะ ตอนแรกว่าจะกลับแหละ เดินมาเห็นพอดี สะพานสลิง ดูโยกโยก โยกนิดนิด อ้าวผิดอ่ะคนละสะพานอ่ะ สะพานสลิงอยู่ข้างล่าง ไปดูกันข้างบนมีอะไรให้ถ่ายบ้าง อ๋อถ่าย ให้คนไปอยู่ข้างล่างนางแบบไปอยู่ข้างล่างตากล้องอยู่ข้างบนก็ได้นี่ ว่านี่ เราจะได้วิวนี้ ชึบ ให้เดินลงไปข้างล่าง นี่ ใช่แล้วไป ให้ยุงเยอะเหมือนกันนะ อืมน้องจะไปถ่ายยังไงก่อน เขาเราถ่ายอยู่แน่เลยอะไม่เป็นไรก็ได้พี่ ไม่ถ่ายก็ได้ ปะ ผีเสื้อเยอะนะ
อืม ตัวเล็ก
ผีเสื้อตัวน้อยๆเต็มเลย โอ้วันหยุดยาวคนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ข้างในมีร้านขายของด้วยนะคะ เห็นป้าแต่ไม่ได้เดินไปดูให้นะ เห็นแบบๆนะมีขายอุปกรณ์เล่นน้ำด้วยแล้วก็มีร้านค้าร้านอาหาร ไม่ต้องกลัวหิวนะทุกคน นี่ไปละเดี๋ยวเราจะไปอุทยานแห่งชาติภูแลนคากันต่อนะ เฮ้ยพี่ทำไมต้นไม้สวยอ่ะ
เออเนาะ
เออต้นไม้เออต้นไม้ตรงนี้สวยมากเลย
ตอนนี้เป็นจุดกางเต็นท์
จุดชมวิวบรรทัดนี้ ชมวิวภูแลนคา จุดชมวิว วิวถึงแล้ว ว้าย พี่สวยด้วยนะ
ใช่นะ
จะต้องไม่ลืมถ่ายพาสปอร์ตกับวิว เนี่ยไหว้พระกัน นี่โอ้ยพี่วิวสวยมาก เออ สวยเลยอ่ะ อุ้ยสวยอ่ะ พี่สวยมาก ว้าว นี่ ลงยังไง เดี๋ยว พี่ยังมีอีกนะ ที่ไม่ใช่ตรงเนี้ย โอ้โห สวยจังเลย ขึ้นได้ไม่เกินสิบคน จุดชมวิวภูแลนคา ว้า ยังสวยเลย โอ้ยกำลังเขียวเลยอ่ะ เนี่ยน้องถึงชอบหน้าฝน ผู้พิชิตอุทยานแห่งชาติภูแลนคา หกร้อยสี่สิบสองเมตร
จริงๆ ที่อุทยานแห่งชาติภูแลนคายังมีจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะ แต่ว่าช่วงที่เราไปอ่ะมันเย็นมากแล้ว แล้วน้ำมันเราก็กำลังจะหมดค่ะเลยไม่ได้แวะเที่ยวไหนเลย
ถึงแล้วทำไมแป๊บเดียวเอง พี่จำทางได้ไหมน้องจำทางไม่ได้แล้ว
อืม
อดไปดูเลยอ่ะเสียดายอ่ะ น้ำมันจะหมด เนี่ยยังชอบต้นไม้ตรงนี้อยู่อ่ะดู
อืม
แบบใหญ่แล้วก็สวย นี่แวะซื้อของฝากก่อน ศูนย์ท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านคำน้อย ไปซื้อหน่อไม้ให้แม่
หน่อไม้อะไรครับ
อืม เดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน
มะม่วงอ๋อนั่นมัน
หน่อไม้แบบไหนวะ
หน่อไม้ดองอ่ะหน่อไม้หน่อไม้สด
เดี๋ยว
อืม
กระปุกละเหรอคะ อันนั้นเห็ดอะไรเหรอคะ
พอเดี๋ยวโทรหาแม่
ดูแล้วนั่นนะอันนั้นหน่อไม้สด
อืม
ห้าสิบบาท
ถึงที่พักแล้วค่ะ คืนนี้เราพักที่ HOP INN ชัยภูมินะคะ ห้องนี้จองได้ในราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวจะพา room tour กันแบบคร่าวๆนะคะ
ฝนตก นี่ สั่งเวลาหิวมันก็จะเป็นแบบนี้
ค่าเสียหายมื้อนี้ ห้าร้อยสามสิบเอ็ด บาท ก่อนเข้าที่พักเราแวะมาไหว้อนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาแลเอาฤกษ์เอาชัยค่ะ
ที่ตรงนี้ด้านหน้าหรืออันไหน อ๋อ
สำหรับวันนี้เราขอตัวไปนอนก่อนนะคะ แต่คลิปชัยภูมิของเรายังไม่จบฝากติดตามด้วยนะคะ อี พี ต่อไปเราจะพาทุกคนไปชมความงามของทุ่งดอกกระเจียวหรือบัวสวรรค์ และเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติที่เดินง่ายแล้วก็สวยมากๆ เจอทั้งหมอกทั้งฝน แต่มันสวยคุ้มค่ามากๆ ฝากติดตามด้วยนะคะ